สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
รู้เรื่องพระเครื่องไทยครับผมครับ
พระเครื่องไทยนะฮะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ
วัดวาอารามพุทธสถาน
ครับ ครับ
วัตถุมงคล พระเครื่องพระบูชาประวัติพระเกจิอาจารย์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะปัจจุบันหรือในอดีต
ครับ
นะครับ แล้วก็พระเครื่องบูชาที่ใหม่เก่า ไม่ว่าคุณหรือใครก็เป็นเจ้าของได้
ครับผม
นะครับ
แล้ววันนี้ครับเรายังอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องพาราไดซ์พาร์ค
ครับ
ชั้นสาม
วันนี้เราอยู่ที่พิภพพระเครื่อง
นะครับ ครับผม
นะครับ สวัสดีครับพี่พิภพครับ
สวัสดีครับพี่ภพครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมอ่า
นะครับ ก็ร้านของพี่พิภพเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นสายตรงของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
กำลังดังและมาแรงแห่งยุคเลย
ครับผม หลายๆเหรียญนี่ก็ไปหลักล้านแล้ว
ครับ
นะฮะ
อ่า
เอ่อ ถัดๆมาก็หลักแสน
ตอนนี้ที่กำลังเร่งกระแสกันแล้วก็พระผงพรายกุมาร
อืม
ที่ว่าต้นตำรับเลยแล้วก็จะมีพระเกจิรุ่นหลังๆที่ทำกันมาบ้าง
ต้นตำรับ ครับ
นะครับก็ไงเดี๋ยวก็ต้องคุยกับพี่พิภพกันอีกที
ครับผม
นะครับพี่พิภพรบกวนนิดนึงช่วยแนะนำตัวพี่พิภพให้ท่านผู้ชมรู้จักนิดนึงครับ
ได้ครับ ครับ ผมพิภพพระเครื่องนะครับชื่อจริงก็คือพิภพนะครับ
ครับ
เป็นสายตรงหลวงปู่ทิมเล่นสายนี้มาสิบกว่าปีครับ
อืมสิบ
ครับผม
อืม
กว่าปี
ครับ
ครับ
พระ
ตั้งแต่ <coughs> หลวงพ่อสร้างพระใหม่
เอ่อหลังสักระยะหนึ่ง
ๆหลังสักระยะ
ครับ
ครับ
หนึ่งฮะ
ผมผมมาเป็นหลังจากที่ท่านสิ้นไปแล้ว มาเป็นลูกศิษย์นะครับ
อ๋อครับ
ครับ แต่ก็มาทางสายท่านโดยตรงเลย
อือฮึ
ครับ
ศึกษาโดยเฉพาะ
ครับ
ครับ
อืม ฮะฮะฮะ
จะมีความแม่นยำพอสมควรครับ
อ่า ครับก็เชิญต่อเลยครับอ่าพี่มีความชำนาญแล้วก็จะ
ครับครับ
แนะนำท่านผู้ชมยังไงบ้าง
ครับครับ
นะฮะ
วันนี้จะแนะนำเอ่อสัก เหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเสมาเงินหน้าทองคำนะครับ
ครับ
ที่หลวงปู่ท่านจัดสร้างมารูปลักษณ์สวยงาม
ครับ
นะครับจำนวนการสร้างก็ไม่เยอะ
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เหรียญ
อื
โอ้
เป็นเหรียญที่น่าเก็บมากๆ
ม ครับ
แต่ราคาจะสูงนิดนึง
ครับ ครับ
ครับ
ครับ หลักล้านไปแล้ว
โอ
ตอนนี้หลักล้านไปแล้ว
นะครับครับครับ
้
ฮะ
ถามว่ามีเก๊ไหมมีค่อนข้างจะดี
ครับ
ครับ
อืม
ก็ต้องมาศึกษากันว่า
มาดู
เอ่อ เราจะดูจุดตายกันยังไง
ฮะ
ครับ
รูปลักษณ์เป็นยังไงนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าได้เรียนรู้แล้วไม่โดนแน่นอนเรื่อง
อ๋
อืม
พระเก๊ครับผมไม่ยากครับ
อครับนี่
ครับผม
สังเกตจีวรได้นะฮะพี่พิภพเอาจีวรห่มให้ท่านนะฮะ <laughs> อันนี้นะครับอืม
<laughs> ครับผม พระแพงก็ใส่จีวรให้สวยหน่อยจะได้คุ้มครับ
สวยหน่อยครับอืม
ครับครับ
ครับ
ครับผมนะฮะโอ้องค์นี้
ครับผม
เจ็ดหลักเข้าไปแล้วนะครับทะลุเจ็ดหลักไปแล้ว
ครับอันนี้ราคาสามล้านฮะ
โอ้โห
สามล้าน
ครับผมครับ
เจ็ดหลักต้นๆเลยนะฮะ
ครับผม
ยังขนาดสามล้านนี่ยังมีของเก๊เลยเหรอพี่
โอ้โห
อ๋อ ตัวยิ่งราคาดียิ่ง
เอา
ยิ่ง
ยิ่ง
ละฮะ
ยิ่งแพงยิ่งทำนะครับ
ยิ่งแห่กันมาใหญ่
อืม
เดี๋ยวสมมติว่าราคาสามล้านเนี่ยทำเก๊ขึ้นมาขายสักสองสามแสนเนี่ยนะครับ
เออ อืม นะ
ใครๆก็รีบฟ้าเลยยิ่งทำออกมาได้ดีด้วย
ครับ
เอ่อ เซียนที่ไม่เคยเห็นโดนมาเยอะครับโดนมาเยอะครับ
อ่าครับ
บางทีแต่ง
อืม
อืม
ตัวดีๆมา
อ่
ครับ
แฝนสร้อยเส้น
า
อืม
ใหญ่ๆมาก็เปิดสี่แสนห้าแสนใครก็แย่งซื้อกันแล้วครับ ปรากฏ
อืม
ครับ
ว่าเก๊
นะแหม
ครับผม
อืม
นี่มากันหลายรูปแบบต้องระวังกัน
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
โอ้อันนี้สวยมาก
แล้วอันนี้อันนี้จุดตายอย่างนี้ก็ดูยังไงครับพี่
เอา
จุดตายแรกๆเลยเหรียญทั่วไปนะครับ
นิดๆอ่า
ที่เราจะดูก็คือหนึ่ง เอ่อ พิมพ์ความคมของท่าน
ครับ
ครับ
นะครับ เราจะมาดูว่าพิมพ์เนี่ย เอ่อ เป็นยังไง เอ่อ อายุของเนื้อเหรียญ
ครับ
อืม
มีความตึงมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
อืม
ระยะเวลาจาก จากที่หลวงปู่สร้างกับระยะเวลาเนี้ย สามสี่สิบ ปีเนื้อเนื้อควรจะเป็นแบบไหนนะครับ
ครับ อ๋อ
เราก็จะดูความตึงของผิวเหรียญเป็นเมน
อันนี้นี่เนื้ออะไรลงยาครับพี่เนื้อ
ครับ
เอ่อ เป็นเงินหน้าทองคำครับ
เงินหน้าทองคำนะครับ
ครับ ด้านหลังก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับครับด้านหน้าก็จะเป็นเนื้อเงิน
เนื้อเงินนะครับอ๋อนี่
แล้วก็เอาทองคำมารีด
อ่า
แล้วก็ลงยา ลงยาสีแดง
สีแดงนะครับ
อืมลงยาสีแดง
นะครับ ครับผม
นี่นี่ยันยันประจำองค์ท่านเลยใช่ไหมครับข้างหลัง
นี่เป็น เป็นเป็นท่านจานมือ
ข้างหลัง อาจารย์มือเลย
นะครับ ซึ่ง ซึ่งไม่ค่อยได้เจอจานเท่าไหร่น้อยมาก
ครับ
อืมครับ
ครับ
ครับ เหรียญนี้ก็จะมีภาษีตรงนี้ว่าได้จานด้วย
อืม
หายากด้วยครับผม
หายากไม่น่าขึ้นไปถึงสามล้านนะครับ
อืม
โอ้โห
<laughs> ครับ
ครับผม นะ โอ้โหนี่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแนะนำอ่าอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม อ่า
รุ่นต่อไปฮะ
ครับ
ต่อไปก็เป็นเหรียญที่หลายๆท่านอยากได้พวกข้าราชการนะครับ ก็เป็นเหรียญเจริญพร
อ๋อ อ๋
เจริญพร
ครับผม
อครับ
ครับ
อันนี้ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ
ครับ
จำนวนการสร้างก็ สองร้อยกว่าเหรียญ
ครับ
นะครับ เป็นเจริญพรบนเนื้อเงินอยู่ เจ็ดสิบกว่าเหรียญ แล้วก็เป็นล่าง
ฮะ
สองร้อยกว่าเหรียญ
อืม
นะครับ
อืม
เหรียญนี้ก็อยู่ที่ สองล้าน
สองล้าน
ครับผม
สอง
นะครับ
ก็ลักษณะเดียวกันเวลาเราดูก็คือดูพิมพ์
ล้าน
ครับ
ครับ
นะครับ ดูความตึงของเหรียญ ดูโค้ด
อืมครับ
ครับ
แล้วก็เราก็จะมาดูเส้นขนแมว
เหมือนแมวครับ
ที่เป็น
ฮะฮะ
อืม
จุดตายนะครับ
ครับ
หน้าหลังก็จะเป็นเหมือนกัน คือเป็นเนื้อเงิน มีหมายเลขกำกับ
นี่
ครับ
ครับผม
อืม
ยันหลวงปู่นี่เขาเรียกยันอะไรนะพี่
ยันกระบองยันห้าเหรอ
ยันห้าครับ
ยันห้า
ครับ โอ
ครับ
อื้ ม
ครับผม
โอ้โอ้โอ้ ครับอืมหืม
ครับผม
สวยงามมาก
เนื้อเงิน
ครับ
ครับ
สวยฮะสวยฮะ
อ่าครับผม
ครับครับครับ ครับ ต่อไปก็
พี่พิภพนี่รู้สึกจะชอบนางงามนะฮะ
<laughs> อันนี้เป็นเจริญพรบนก็เหมือนกันครับเหมือนกับเจริญพรล่างเพราะว่าข้าราชการรัฐวิสาหกิจพวกพนักงาน
<laughs>
ครับ
กินเงินเดือนตำรวจอะไรพวกนี้จะ
อื ม
ครับ
ชอบเหรียญพวกนี้เพราะหนึ่งมีความเมตตา
อืม
ครับ
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่เลื่อนขั้น
อืม
เรียนกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ความสวยงามก็คงยังคงเดิมครับคือคือรูปพระชัดเส้นขนแมวทั้งหลายแหล่เราจะเห็นชัดหมด
โอ้โห ครับ อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ชื่อก็คือเจริญ
ครับ
ครับ
เจริญบนก็คือเจริญขึ้น
อืม
เจริญ
คนไทย
ครับ
ขึ้นอืม
จะถืออย่างนั้น นะครับ
อืม
ยันด้านหลังก็ยังเหมือนเหมือนเหมือนเดิมครับก็เป็นยันห้าเหมือนเดิมนะครับแต่
ครับ
นี่นะ
เราก็จะดูตามจุดตายตามเส้นขนแมวที่
ครับ
ครับ
อ๋อ
ตามตัวหนังสืออะไรพวกนี้ครับ
อืม
อย่าบอกมากพี่เดี๋ยวเซียนตาย
อ๋อ
ไม่พี่เนี่ย
<laughs>
เหรียญเนี่ยเดินในตลาดจะเจอบ่อยมาก
อืม
แต่ห่างครับ
ห่างยังห่างอยู่ใช่ไหมครับ?
ห่างครับเพราะว่าเวลาเราส่องด้วยกล้องดีๆไม่ใช่กล้องถูกๆนะครับคือต้อง
อืม
ครับ
กล้องอย่างสักสามสี่พันเราจะเห็นว่าเส้นขนแมวเนี่ยมันจะ
ๆครับ
ระยงระยางเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าเราไปใช้กล้องถูกเรามองไม่เห็นเลย
อืม
อืม
มองไม่เห็นเลยฮะคือคือจากพระแท้บางทีดูเป็นพระเก๊ก็ยังมี
อืม ครับ
โอ้โหอันนี้
ครับผมแต่ถ้ากล้องดีเนี่ยเราส่องนะฮะ
โดนกล้องหลอก
ครับ
เราส่องปั๊บเนี่ยเราเห็นเส้นขนแมวเนี่ยอย่างถ้าเป็นบล็อกนวะอย่างเงี้ยเราเห็นเส้นขนแมวไม่ต่ำกว่าห้าสิบเส้น
อืม
อืม ครับ
ระยงระยางวิ่งกันให้ยัวเยียไปหมดซึ่งเหรียญเก๊ไม่มีทาง
อ๋อ
ๆอืม
ทำได้ครับเหรียญเก๊เราเห็นว่าเหมือนกันแต่พอส่องมาแล้วไม่มีเลยเส้นขนแมวมันจะทื่อๆครับ
ครับ
อืม
ครับ
ความสวยไม่มีครับผม
อืม อืม
อ๋อ
อันนี้จำนวนการสร้างก็ไม่เยอะ
ถ้างั้น
ครับ
กล้องมีส่วนสำคัญอย่างมาก
อ่าถูกต้องครับ
เดี๋ยวผม
มหาศาล
ผมต้องไปเปลี่ยนกล้อง <chuckles>
อ่าครับ
มหาศาลครับ เดี๋ยวจบรายรายการนี้เดี๋ยวพี่ลองดูว่าจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ
จริงไหมเออนะฮะนะฮะ
อ้าวครับ ๆ
ครับ
ใช่อืม
ต่อไปก็เหมือนเดิมครับเป็นเหรียญเจริญพรเหมือนกันแต่ว่าเป็นเจริญพรไตรมาสเหรียญนี้จำนวนการสร้างก็ไม่มากมีโค้ดมีหมายเลขกำกับนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันไตรมาส
ครับ โอ้
ยันต์ไตรมาสครับ
ครับผมอันนี้เป็นยันที่หลวงปู่จะรักมากใช้เวลาปลุกเสกนานพอ
ครับ
นานนะฮะ
สมควรครับ
ว้าว
แต่วิธีวิธีดูก็หลักการเดียวกันฮะเราจะดูพิมพ์ดูโค้ดดู
อืม ครับ
อืม
หมายเลขคือเราต้องจำให้ได้เลยว่าพิมพ์ท่านต้องอย่างนี้
อืม อ่า
ครับ
หมายเลขต้องเป็นตัวเลขแบบนี้
ดูอย่างนี้เออ
ครับ
ถ้าผิดจากนี้ก็คือเก๊โค้ด
เออ
อืม
ไม่ใช่ก็คือเก๊เสร็จแล้วเราก็จะมาดูความตึงของผิวอายุ
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาครับเราก็จะดูไป
ครับ
อืม
เรื่อยๆครับผม
ๆ ๆ อืม
ครับ
อันดับแรกคือต้องจำพิมพ์ให้ได้ก่อนนะครับ
ต้องจำพิมพ์
ใช่ครับครับ
จำหน้าก่อน
จำ
ครับ
นะครับ
จำ
คือต้องจำให้แม่นเลยว่าพิมพ์เป็นแบบไหน
ให้แม่น ไหน
ครับ
นะครับผิดพิมพ์มานิดเราจะรู้เลยว่าอันเนี้ยคุณไปแต่งอะไรมา
อืม
อืม
ครับพอเราได้พิมพ์ปั๊บเรารู้ว่ามันแท้แล้วเราก็มาดูผิว
อ่า ดูผิว
ครับ
ว่าเดิมหรือไม่เดิมเราก็ต้องรู้อีกว่าผิวต้นฉบับ
อ๋อ ครับ เป็นยังไง
อืม
เป็นแบบไหนแล้วมันผิดจากต้นฉบับ
ครับ
อืม
ไหมครับผม
อืม ครับ
ประเภททาโลชั่นมานี่ผิวเนียนเกินไปนี่ไม่เดี๋ยวไม่มา
ใช่ครับใช่ครับ
อย่าโลภอย่าโลภ
ราคาก็จะผิดไปเลยพระแต่ง
อ่า
อืม
พระอะไรพวกนี้ครับครับคือหลักๆก็คือหาสวยๆมาเก็บ
ครับ
<laughs> อืม
หาสวยๆมาเก็บไว้ก่อนเลยพอเราดูจนแม่นเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ค่อยขายออก
อืม
อืม
ครับแต่ถ้าเราไปหาพระที่ไม่สวยช้ำๆมาแล้วไป
อ๋อ
ครับ
จำอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
ก็จะ
เสร็จ
อ่า
จำจำจำผิดผิดไป
ก็
ใช่ครับใช่ครับคือ
อื
อืม
แรกๆต้องหาสวยๆมาระดับนางงามมาก่อนแพงไม่ว่า
ม อืม เลยครับ
พอเราแม่นปั๊บเราขายออก
อะฮะ
นี่นะฮะ
เที่ยวนี้เราจะไปหาที่ไหนเราจบหมดนะฮะ
อื
นี่
ครับผม
ม
พระนะครับไม่ภรรยานะฮะ
ครับๆๆ
ไม่แตกต่างครับดูพระกับดู
โอ้โห
อืม
ภรรยาเหมือนกันเลยครับ
ต้องสวยๆก่อนนะครับ
ใช่ไหมครับครับคือถ้าเราจำหน้าแฟนเราได้ทั้งหมดไม่ว่าไฟมันอยู่ตรงไหนพอเห็นปั๊บไอ้นี่ไม่ใช่แฟนเราก็เหมือนกัน
หมดนะครับอ่า ว่า อ่
อืม
ครับถ้าเราดูอันนี้จำได้หมด
าครับ อืม
เห็นปั๊บไอ้พิมพ์ไม่ใช่
ครับ
อืม
ถูก
ครับ
นะครับ
ไหมครับ
ใช่ครับ
ผิดผิดพิมพ์ผิดเนื้อแล้วไม่ใช่ละ
เหมือนกันเลยครับ
ๆ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อนะครับ
อืม
ครับผม
อืม
อืมเอาละ
ครับผม
ครับ
ครับเอาละเดี๋ยวท่านผู้ชมครับ
ชักสนุกนิดๆแล้วนะอืมอืมครับนะ
ช่วงแรกช่างช่างสนุกช่างสนุกนะช่วงแรก เอาไปสี่รุ่นก่อน
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อกับหลวงปู่ทิมครับผม
ครับ ครับผม
ครับ